สวัสดีครับผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมจะมาล่าท้าผีใน Phasmophobia กับด่านคุกกี้นะฮะ เบรเกอร์อยู่บ้านคลองเตยนะฮะ ส่วนอันนี้เป็นบ้านฝั่งธนโอเคไหมถ้าจำไม่ผิดนะที่ผมเล่นอ่า ล่าสุดนะครับ น่าจะเป็นโหมด คูณสิบห้านะ เออ นั่นแหละ ใช่ใช่ ที่ผมโดนผี ขูดอ่าถือเหล็กขูดชาร์ปมาแทงตายถึง หน้า หน้าห้องนะฮะ ในห้องดิ ห้องนี้นะครับที่ผมตายนะ เนี่ยห้องแรกเลยนะฮะ เอาเรื่องมากตอนนั้นนะ อืม quest ก็จะมีใช้โทรโข่งกางเขนอู้ ใช้กางเขนอันนี้เริ่มยากแล้วฮะ แล้วก็มี motion sensor ด้วยนะครับ ก็ คือถ้าผีมันเกิดแบบในคุกจริงๆอ่ะ เกิดแบบในบ้านจริงๆอ่ะฮะ ก็ ยากยากยาก ผมผมบอกเลยว่าเกมนี้ยากฮะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นโหมดธรรมดาก็ตามอ่ะ แต่มันก็ยากอยู่ดีนะฮะ เพราะว่า ถ้าผีเกิดในคุกจริงๆเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยว่าโอกาสที่ผีจะไม่กางเขนให้เราเนี่ย มันมีน้อยมากๆนะครับ เพราะว่าคุกเนี่ย มันมีขนาดที่กว้างแล้วก็ใหญ่มากๆนะฮะ เอาง่ายๆคือมันใหญ่นั่นแหละจบ อืม นั่นแหละนะ มันใหญ่เกินไปที่กางเขนจะคุมอยู่ฮะ เว้ยกระจกเหรอ สวยดิ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ในคุกครับ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นแถวไหนนะ ห้องนี้ปะวะเนี่ย ใช่ป่ะ เฮ้ยเฟี้ยวอยู่ห้องนี้ทุกคน โอเค มันอยู่ไม่ไกล มันอยู่ไม่ไกลนะ แต่ว่า ไอ้เบรกเกอร์เนี่ยมันอยู่ไกลนะครับ เราต้อง เสียเวลาเดินนะฮะ เราก็ต้องเดินอ่ะ เออทำไงได้อ่ะ เมื่อหลงกลนะฮะ หลงกลเธอแล้วทำไง ได้ จะถอนตัวกลับใจมันไม่ลองถูกวะจะถอนตัวกลับใจมันไม่ยอมห่าง หลงกลเธอแล้วคงต้องยอมเธอทุกอย่าง ลองดูอีกที เจ็บนี้ไม่ถึงตายโอเคตามนั้นแหละ เจ็บนี้ไม่ถึงตายนะครับแค่โดนผีตอกนะ ไม่โดนหรอกอืมหมดเนี่ย ถ้าโดนก็เลิกเล่นซะอืมเข้าใจไหม Steve Ghost Hunter เนี่ยทุกคนคิดดูดิขนาดโหมดปกตินะฮะ เราแค่เดินมา เนี่ยเราเดินมาบ้านคลองเตยเนี่ยยังนานเลยฮะลองลองนึกสภาพว่าเป็นแบบพวก คูณสิบห้าดูดิโอ้โห เอ้ยไม่ดิคูณสิบห้ามันเปิดเบรกเกอร์ไม่ได้ผมลืมผมลืม เปิดประตูใช่ป่ะผมได้ยินนะ ตรงนี้ชัวร์ อ่าโอเค โอ้มี freezing ลอยด้วยครับโอเค ก็เกมนี้นะฮะผีก็เกิดใกล้นะถือว่าดีมากเลยนะอ้าวเรื่อง ดีแล้วเกิดใกล้ จะ อย่าเกิดไกลเลยเอาจริง ถ้าเกิดเอ่อถ้าเกิดไกลนี่เล่นยากครับจริงๆเล่นยากนะ ทุกโหมดเลยเล่นยากหมดนะถ้ามันเกิดไกลๆอะฮะเพราะว่า หนึ่งเราจะอ่าเราจะใช้เวลาเดินไปเดินกลับนานขึ้น สองมีโอกาสที่เราจะโดนผีล่า สูงนะครับเพราะว่าเราโดนดูดค่าสตินานไง ประมาณนั้นแหละ โอเคเมื่อกี้มันจับอันนี้ใช่ไหมโอเคผมก็จะเอา อ่ากล้องวิดีโอ แล้วก็ไฟฉาย ยู วี แล้วก็เทอร์โมมิเตอร์นะเพราะว่าเมื่อกี้มี freezing ลอยนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเป็น freezing จริงหรือเปล่านะ เกมนี้ผมบอกเลยว่าสบายมากเพราะว่าของเล่นเราเป็น ของเล่นระดับ tier S นะครับอีกชิ้นเลยนั่นก็คือกระจกนะ สามารถหา info ได้แล้วก็บังคับล่าได้โดยที่ โดยที่เราไม่ต้องอุ้ยกด off ว่ะ โดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องเล่นให้มันแตกก็ได้ครับ ไม่มีเหรอ อี สาม ครับโอเค Ghost Orb น่าจะเป็นของจริงหรือเปล่า โอเค แต่ Fingerprint นี่ผมไม่เห็นนะครับ ผมไม่เห็นนะ Fingerprint อะไรเนี่ย เนี่ยฮะก็ สามจุดห้า สามจุดสาม ยังไม่มี freezing ติดลบนะ ยังไม่เจอเลย ไม่เป็นไร อย่าลืมเปิดไฟห้องนี้นะครับเพราะว่า ถึงยังไงเราก็จะเล่นห้องนี้นะ ก็เป็น เป็นที่ที่เดียวที่ผมจะเล่นนะ แต่ถามว่าที่อื่นมีไหมมันก็มีเว้ยแต่ว่า ผมถนัดตรงนี้มากสุดไงมันอยู่ใกล้สุดครับ อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะ นั่นแหละ แล้วก็อะไรอีกันผมจะเอา DOTS เอา DOTS ไปด้วยครับ จริงๆมันมีที่เล่นอีกที่หนึ่งเว้ยก็คือ อ่าเป็นห้องฝั่งตรงข้ามครับ ห้องเนี้ยห้องเนี้ยเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก เล่นได้นะเว้ยนี่ก็คือห้องเนี้ย ไอห้องตัวเนี้ยแต่ผมว่ามันมันไกลไปว่ะ แต่ข้อดีคือมันจุกได้ไงเข้าใจป่ะห้องเนี้ยมันจุกได้เว้ยแต่ผมไม่ ผมไม่ได้เล่นไง ปกติผมก็จะเล่นห้องนั้นแหละ เฮ้ยกดผิดครับลืมไปอันนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ Spirit Box ครับผมลืมผมลืม ไหน Ghost Orb ป่ะ อยู่ข้างหลังผมป่ะ ไม่มีว่ะ อ้าวแล้ว ghost orb หายไปไหนอ่ะ เฮ้ย ghost orb หายคืออะไรวะ เดี๋ยวเมื่อกี้มันยังมีอยู่เลยไม่ใช่หรอ อ่าแปลกๆนะฮะไอผีตัวนี้มันเล่นลิ้นหรือเปล่าครับเนี่ย มันเล่นลิ้นแน่เลยอ่ะ มันก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอวะ เนี่ยฮะ เอาจริงๆผมว่าควรใช้ DOTS สองตัวในห้องเนี้ยเพราะว่า ห้องนี้มันก็มันก็กว้างนะเอาจริงใหญ่อยู่ ghost orb ไปไหนวะ ตอนแรกผมยังเห็นมันลอยตรงนี้อยู่เลยนะเว้ย เราลองเปลี่ยนมุมไหม เนี่ยฮะผมไม่เห็น ghost orb เลยครับ เราก็เหยียบ DOTS ไปหน่อยประมาณนี้อ่า แต่ freezing ยังเอ้ย freezing ไม่มีอ่ะ เอาเนี่ยผมว่าเกมนี้อาจจะยากเรื่องหาหลักฐานว่ะผมดูทรงแล้ว ผมดูทรงแล้วนะ ยังอยู่ปะวะเช็คดิ อ้าวเย็ดเคมันอยู่ตรงกลางว่ะโอเคย้ายมันย้ายครับ อยู่ตรงกลางว่ะตัวนี้ ไม่ใช่โกเรียวครับโอเคไม่มีโกเรียวใน choice มันมาอยู่ตรงกลางฮัลโหล เย็ดเคอยู่ตรงกลางว่ะหาหลักฐานเราก็ต้อง ปิดไฟตรงกลางฮะโอ้โหเอาวะเอาวะเอาวะ ผีมันเตรียมจะเล่นผมแล้วโอ้โหค่าสตินี่ต่ำแล้วฮะ เราเล่นกระจกไปแค่สองครั้งนะครับค่าสติเหลือ สามสิบเก้านะผมบอกเลยว่าอันตรายมาก เราต้องเอาธูปไปแล้วครับแล้วก็กางเขนอุ้ยโอ้ยถ้าถ้าอยู่ตรงกลางจริงจะได้ใช้เหรอวะ ไม่น่าได้ใช้นะผมว่าถือธูปไปสองอันเลยดีกว่า แล้วเราต้องมีสปิริตไหม อ๋อไม่มีครับไม่มีก็ไม่ต้องจับนะ ไม่ต้องจับเวลา เนี่ยมันอยู่ตรงกลางนี้แล้วอะฮะทุกคน สามสิบเก้า เอาย้ายไปตรงนู้นแล้วครับโอ้โหย้ายเก่งอย่างวะตัวนี้ ลมเก่งมากครับ ไม่มาแล้ววะ ตัวอะไรวะ เออใช่ผมไม่ได้เอาของ ผมไม่ได้เอาผมไม่ได้เอาอุปกรณ์ quest มานี่หว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ ไม่ใช่ทาเย ไม่ใช่ Revenant ไม่ใช่ฮันโตครับ เป็นผีเดือปกตินี่แหละ ตัวเนี้ย หรือมันจะเป็นแมววะผมก็ไม่รู้นะฮะ อ่ะกดตัว บีเรียกลองลองเรียกดูครับ ว่ามาถูกไหม เฮ้ยเหมือนจะวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ฮะ เดี๋ยวผมต้องลองอีกสักรอบเฮ้ยไอ้เหี้ยสัตว์เอ้ยกูจะตุ้งเลย แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ เอ็ดเคโอ้โหอีเวนต์แบบนี้หัวใจวายตายได้เลยนะเว้ย เคยเจอว่าล่ะทุกคนแบบหันเสร็จแล้วอีเวนต์เลยอ่ะ เยี่ย แป๊บนึงครับแป๊บนึงเอ่อ เอาของอ่ะเอาของที่ทำ quest อะมาก่อนเว้ย กางเขน กางเขนใช่ไหม หรือเราจะกินยาดี กินยาได้นะกินไปเลยดีกว่า reset ไป กินยาครับเรารู้ info info แล้วแต่ยังไม่รู้ผีนั่นแหละ โอ้ผมปิดเบรกเกอร์ดีนะผมผมกินยาก่อน ถ้าผมไม่กินยานี่ผมผมผมว่าผมอาจจะตายได้เลยนะครับเกมนี้ เดี๋ยวผมไปเอาไฟฉายเพิ่มกัน มันปิดเบรกเกอร์อะทุกคนเห็นปะ ฉลาด แต่ ผมมาสงสัยไรจูมากสุดแล้วตอนนี้เพราะว่า ตอนผมกดตัวบีเรียกใช่ไหม เหมือน speed มันจะเร็วขึ้นนะฮะตอนมันกำลังจะมาหาแต่ว่ามันหยุดล่าไปก่อนเออ เอาไปฉายมาดิ ไปฉายแล้วก็ กางเขนครับ ธูปเหรอธูปเอาแค่นั้นแหละ เอาเกลือมาเพราะว่าเรายังไม่ได้ปั๊มรูปเลย แต่ปัญหาตอนเนี้ย คือเราต้องเดินไปเปิดเบรกเกอร์ใหม่ครับโอ้โหซึ่งมันไกลมากครับ กว่าจะเดินไปถึงนี่กินเวลาอยู่พอสมควร ทิ้งของไปก่อน เอาง่ายๆคือมันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ เนี่ยฮะมันหนีไปแล้ว มันไปฝั่งนู้นแล้ว เจ็ดเค อีเวนต์แบบนี้เออใช่ปัญหาของเราอีกอย่างหนึ่งคือรูปผีใช่ไหม เออรูปผีนี่แหละ เรา เราจะได้หรือเปล่าไม่รู้ครับผมไม่การันตี เพราะว่าข้อเสียของกระจกอ่ะคือ คือเราได้ info ก็จริงแต่ว่า ค่าค่าสติของเรามันลดเร็วมากครับผมเล่นไปสองครั้งเองอ่ะแม่งต่ำแล้วอ่ะ มันเหลือสามสิบเก้าเห็นปะล่ะเมื่อกี้ นั่นแหละครับมันทำให้เราได้รูปผียากขึ้นนะเอาจริงเพราะว่า ผีมันล่าแล้วไง ผีมันก็คงไม่มีเวลามาอีเวนต์ให้เราอ่ะมันก็มีแต่ล่าล่าล่าครับเอออันนี้อันนี้ยากกว่านะเอาจริงเกมนี้ ยากเรื่องรูปผีนี่แหละไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เราอาจจะต้องถ่ายตอนล่าด้วยซ้ำอ่ะเออจริงเผลอๆเกมเนี้ย เผลอๆต้องเป็นตอนล่านะครับแต่ถ้าเจอไรจูนี่ก็ยากนะ เจอไรจงไรจูเนี่ยยาก เพราะมันวิ่งเร็วไง เออผมอาจจะถ่ายไม่ทันครับ อ้าวผมกลับมาแล้ว เหมือนจะอยู่ล่าสุดเห็นอยู่แถวๆนี้ ไม่แน่ใจครับ คือการการเล่นกระจกก็เหมือนการเสี่ยงดวงอะเสี่ยงดวงว่าผีจุดอาจจะอยู่ตรงไหน เสี่ยงดวงว่าค่าสติเราจะลด อ๋อมันระเบิดหลอดไฟตรงนี้เหรอ อ๋อจับประตูแล้วครับโอเค เมื่อกี้ผมได้ยินนะจับประตูตัวเนี้ย ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่เหรอบ้านไหนวะบ้านนี้เหรอ บ้านนี้ป่ะ อุ้ย อี ห้า ครับ น่าจะเป็นไรจูแล้วแหละครับไหนดูมีมีฟิงป่ะวะ มีฟิงหรือเปล่าไม่มีครับโอเคไรจูจริงครับเกมนี้โอ้โห ทุกคนครับเราเจอไรจูว่ะผมบอกเลยว่า เกมนี้ยากครับ โหแล้วจุดที่มันอยู่เนี่ย จุดที่มันอยู่ตรงนี้มันก็ ค่อนข้างจะกว้างเลยนะดูดิ เดี๋ยวผมวางกางเขนไปก่อน ถ้ามันอยู่ห้องนี้จริงอ่ะก็มันก็กันได้ครับแต่ ถ้ามันโยกอ่ะมันก็โยกเก่งอยู่นะตัวเนี้ย ไอตัวนี้มันเอลดีอ่ะมันโยกเก่งอ่ะเข้าใจไหมอ่ะงงอ่ะเด็กงงงงงง คนดูงง <laughs> คนดูแม่งงงมุกอะไรวะเนี่ย ไรจูครับผมดูรู้แล้วแต่ว่า มันจะมาหนักตรง รูปรูปถ่ายอะไรครับ ซึ่ง กางเขนอยู่ไหนวะอีกอัน ผมเอามาสองไม่ใช่หรอ แป๊บนึงครับหาก่อน อยู่ห้องนี้หรือเปล่าวะ อ่าใช่ เอากล้องมาด้วยกล้องนี่ลืมไม่ได้ เอ้ยมันก็วางได้อยู่นะเอาจริงถ้ามันอยู่แถวๆนี้จริงอะครับถ้ามันไม่ย้ายอะ เนี่ยกันได้ถึงห้องนี้เลยครับ อ่าโอเค อ่า motion sensor โทรโข่งใช่ไหมโทรโข่งอะมันไม่ยากหรอกเว้ย โทรโข่งไม่ยาก แต่สิ่งที่ยากเนี่ยคือรูปผีครับ เกมนี้ รูปผีอย่างเดียวเลยที่ยากนะ เราจะรอมันอีเวนต์หรือหรือเราจะเสี่ยงดวงก็แล้วแต่ แต่ถ้ารอนี่ผมว่านานอยู่นะ อ่ะโหลดไปเลยครับ ผมว่านานอะถ้ารออะ โทรโข่งเดี๋ยวผมเอาไว้โอ้โหห้องนี้ มันก็แอบได้นะแต่ว่ามันมืดว่ะเพราะฉะนั้น ผมต้อง ไปหยิบไฟเพิ่มครับตอนนี้ อ่ายังอยู่ตรงนั้นจริงครับ ถ้าจะเสี่ยงถ่ายรูปก็ อุ้ย มันก็น่ากลัวอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นไรจูอ่ะ มันก็น่ากลัว ผมว่าน่ากลัวเลยแหละ มันวิ่งเร็วอ่ะครับเข้าใจไหมอ่ะ จะถ่ายทันเหรอวะ จริงไหม ไม่เป็นไรผมลดค่าสติตัวเองมาแล้ว เดี๋ยว ลองดูก่อน เดี๋ยวลองยืนแช่ให้มันอีเวนต์ก่อนครับ อันนี้ก็ ทำไฟสว่างสว่างไว้ เพราะว่า ผมจะเข้ามาแอบห้องนี้ครับเหมือนเดิม อ่าโอเค ธูปกล้องโทรโข่งพร้อมแล้ว เหยียบเกลือตัวนี้ยังเนี่ย เหยียบดิ ยังไม่เหยียบเหรอ เนี่ยครับอยู่ห้องเนี้ย เออแต่ motion ไม่ผ่านเลยนะเว้ย motion sensor อ่ะไม่ผ่าไม่ ไม่เห็นเดินผ่านตรงนี้เลย เอาไงดีเนาะ หรือไม่เราอาจจะตัดใจไม่เอารูปผีอ่ะ เอาไงดี ถ้าตัดใจไม่เอารูปผีก็อาจจะเล่นไอ้นี่ไปเลยครับ ผมอาจจะเล่น อาจจะเล่นของเล่นไปเลยแต่ไม่เล่นให้แตกหรอก เพราะที่เหลือมันง่ายไปหมดยกเว้นรูปผีครับ มีรูปผีอะที่ยากนะ แบบว่ายากสุดเลยอะเอาไงดีเสี่ยงดวงไหม เอ่อธูปอ่ะ ธูปแป๊บนึงครับ โทรโข่งเอาไว้ ไว้ตรงนี้ก่อนนะ มาทำเมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้วโทรโข่งอะ โอ้โหย้ายไปตรงบันได ผมบอกเลย รูปผีนี่ต้องถ่ายตอนล่าเท่านั้นแหละครับ ย้ายไปชั้น ชั้นไหนวะ ชั้นสองเหรอโอ้ยแตกชิบหายแล้วผมหนักมือไปวะ โอ้ยวิ่งเร็วครับ ไอ้เหี้ยมันเห็นผม ไปแล้วโอ้โหรูปผี อุ้ยผมบอกเลยไม่เอาแล้วรูปผีไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ย จะเสี่ยงเลย อุ้ยอย่าเสี่ยงเลยครับรูปผีไม่เอาแล้ว เสียไปสองทูบแล้วอะ อันนี้มันทำได้เว้ย กางเขนด้วย มีกางเขนด้วยทุกคน อ่ามันเดินช้าแล้ว อ่าคุยแล้วเหลือกางเขนอ่ะ โอ้โห ตอนเนี้ยเรา เราหาอินโฟไม่ได้แล้วครับทุกคนกระจกแตกไปแล้วผมแบบ ผมหนักมือไปเว้ยโอ้โหแล้วมันไปเกิดชั้นมันไปอยู่ชั้นสองแล้วว่ะทุกคนคิดว่าไงอ่ะ มันอยู่ชั้นสองอ่ะฮัลโหล กางเขนมันจะเป็นไปได้ไหมล่ะทุกคนคุณคุณก็ลองคิดดู อันนี้เหยียบไหมมันไม่เหยียบเลยอ่ะครับ เฮีย ฮะ เฮ้ยสวย อะไรอ่ะอีเวนต์แป๊บเดียวอ่ะโอ้โห อะไรกันอ่ะ เดี๋ยวนะผมขอผมขอดูก่อนว่าธูปผมเหลือกี่อันวะ ผมออกก่อนนะ โอ้โหเกมนี้ยากว่ะผมบอกเลย ผมผมมารู้ผีแล้วเว้ยแต่ว่า โหเกมนี้ยากเกมนี้ไม่ต่างอะไรกับโหมดไอ้นี่เลยว่ะ หมายถึงรูปเกมอ่ะไม่ต่างอะไรกับคูณสิบคูณสิบห้าเลยว่ะ ไม่ไม่ถึงคูณสิบห้าหรอกมันเลื่อไป รูปผีเนี่ยปั๊มไม่ได้แล้วครับ รูปผีอะปั๊มไม่ได้แล้วอ่ะ เนี่ยโห ตอนนี้มันเป็นศูนย์สถิติไปแล้วฮะ แล้วผีมันดันมันเป็นไรจูไงซึ่งโหรูปผีนี่ผมบอกเลยว่าเลิกคาดหวังได้เลยครับผมว่า น่าจะเอาไม่ได้แล้วครับ รูปผีอะน่าจะเอาไม่ได้แล้วแหละ เผลอๆ quest นี่ก็ยากด้วยนะ quest ไอ้ quest เลยนะ ไอ้ quest กางเขนอะไรนั่นน่ะโอ้โห เฮ้ยไม่แล้วเหรอ อันนี้อันนี้กางเขนไหมหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเดินไปดูนะครับ เฮ้ยไม่เหรอไม่ก็เฟี้ยวดิถ้าไม่ก็ผ่านแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเอ้ยได้ดูผีแล้วสวยสวยสวย กางเขนไหมจริงปะเนี่ย ไม่จริงปะวะ เฮ้ยไม่แล้วสวยครับสวยโอเคโอเคทุกอย่างผ่านแล้วโอ้โห ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าจริงๆเกมนี้โอ้โหผีอุตส่าห์ทำให้ อุ้ยอีเวนต์แหละครับอุ้ยสวยครับ เหยียบเกลือป่ะ เอาเหยียบแล้วครับปั๊มเลยครับเกลือก็ไม่ต้องสนใจปั๊มเลยปั๊มปั๊ม แต่เราจะมีปัญหาเรื่องจุกเนี่ยดี โอเคออกเลยครับออก เหี้ยแล้ว ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยมันดูดูมันวิ่งดิครับ วิ่งโคตรเร็วอ่ะ ไปเลยนะ ผมแอบผมแอบ ผมแอบครับผมแอบครับ เฮ้ย ไม่มาว่ะ ดีแล้วดีแล้วโอ้โห ผมบอกแล้วว่าเกมนี้เป็นเกม professional ที่ ที่ยากมากเลยครับสำหรับผมผมว่ามันยากนะสำหรับผมอะ ถึงมันจะเป็นโหมดที่แบบว่าเล่นง่ายก็จริงครับแต่ผมว่ารูปเกมที่เราเจอตอนนี้มันมันค่อนข้างตึงเลยนะ เออมันตึงตึงนะเว้ยทำไปเล่น โอเคครับ ก็รูปถ่ายก็ประมาณเจ็ดสิบดอลลาร์นั่นแหละ โหทุกคนคิดดูดิว่าถ้าเราแบบว่าเล่นพลาดนิดเดียวเราตายเลยนะเว้ยเพราะเราเจอ เราเจอผีที่ วิ่งเร็วครับหนึ่งคือวิ่งเร็วสองอ่า ลงไปเรื่อยเกิดไปเรื่อยเลยครับตัวนี้ มันทำให้แบบว่าเรา ใช้กางเขนเนี่ยยากขึ้นครับกางเขนยากขึ้นแล้วก็รวมถึง quest ด้วยนะ ทำให้เราแบบทำ quest นานขึ้นอ่ะ เออ ไอ้ quest กางเขนนั่นแหละนานขึ้น แต่ถ้ามันไม่มี quest กางเขนนะผมอาจจะไม่เอาก็ได้เข้าใจไหมกางเขนอ่ะ ไปครับตัวนี้ก็เป็นไรจูนะโอ้โห มันวิ่งเร็วมากอ่ะโอ้โหแบบ ตอนแรกผมเสียไปสองทูบเลยอ่ะเอาเอาจริง แต่แต่ไอ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะไอฝั่งที่ผีเกิดอ่ะตรงนั้นตรงตรงนั้นอ่ะมันเล่นได้ครับมันสามารถจุกได้นะ มันจุกมันจุกผีได้ครับเออนั่นแหละ โอเคนะครับรูปถ่ายก็เจ็ดสิบดอลนะโอ้โหยัดเข้ และนี่คือเวลาที่ทำได้นะครับก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดนาทีสี่สิบเก้าวินาทีนะครับ นี่คือ detail ของผีในเกมนี้ แต่ดีแต่แต่ว่าโชคดีที่มันมาอีเวนต์ให้เราช่วงหลังถึงสองครั้งครับมันทำให้เราได้รูปผี ไปเลยนะครับแต่ตอนแรกอะผมถอดใจเลยเพราะว่า คือถ้ามันไม่อีเวนต์แล้วอะ เราก็ หมดสิทธิ์อะใช้คำว่าหมดสิทธิ์ดีกว่า เพราะว่ามันก็ล่าแล้วฮะแล้วมันเป็นไรจูอีกที่มันวิ่งเร็วมากๆถ้าจะให้ผมไปเสี่ยงถ่ายรูปตอนล่านี่ก็ อันตรายอ่ะผมอาจจะตายได้เลยนะเกมนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นโหมด professional ก็ตามอ่ะ เราอ่ะรู้ไอ้ คือความแตกต่างระหว่างโหมด โหมดง่าย กับโหมดยากก็คือการหาผีนี่แหละครับอย่างเดียวเลยเข้าใจไหม การหาผี เพราะว่าโหมดยากๆเงี้ยมันมันมันจะหาผียากใช่ไหมแต่ว่าวิธีการรับมืออ่ะมันก็ไม่แตกต่างกันมากหรอก ถ้ามันไม่ใช่แบบว่าคูณสิบห้าเข้าใจไหม เออ อีเวนต์ไปสี่ครั้งครับล่าไปทั้งหมดสามครั้ง เออไม่ต่างกันเลย เอาจริง เราเล่นโหมดง่ายๆแต่เราเจอผีแบบตึงๆอย่างเงี้ยมันก็บางทีมันก็ มันก็รับมือยากเหมือนกันนะครับเหมือนเหมือนเกมเนี้ยโอ้โหผมคิดว่าผมจะไม่ได้รูปผีซะแล้วนะฮะ <laughs> นะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคแล้วเจอกันด่านต่อไปสำหรับ Point Hope นะจ๊ะด่าน last เอ้ยด่านรอง last boss นะครับอืมก่อน last boss นะด่านนี้ก็ตึงเช่นกันนะ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะบ๊ายบายโอเยโอเย